ไก่หอบง่ายนะครับหรือว่าไก่ที่มันหอบกว่าไก่ปกติอยู่ที่ฟาร์มนะฮะ มีนะครับไอ้ประเภทที่แบบเหมือนที่เราแบบ ผมเคยนะครับซื้อมาตัวหนึ่ง มันจะผิดปกติสายตาเราเลยแหละว่าเอ้ยนี่เตะได้สิบนาทีแล้วมันหอบว่าเวอร์วางเกินไปวะเพราะไก่หอบเนี่ยมันก็เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะมันก็จะยืนหายใจห่างปากอยู่นั่น พอคู่ต่อสู้กวนมาหน่อยมันก็จะจิกบินปุ๊บมันก็ยืนหายใจครับเสียเปรียบเขาหอบเนี่ยใจจะขาดเขาเรียกว่าหอบเนี่ยนะฮะ นะเราต้องดูว่ามันหอบโดยที่แบบเราอาจจะซื้อไก่ตัวนั้นที่เขาเคยตากแดดมานานๆแล้วเขามาขายหรือเปล่า แล้วมันหายแล้วเขามาขายให้เราเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าแดดในช่วงนั้นอาจจะทำลายปอดมันไปแล้วหรือมันโพกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเรียกโพกหรือพอกพอกโพกเนี่ยนะฮะ ใครเรียกถูกพิมพ์มาด้วยนะครับ นะฮะแต่ถ้ามันเป็นไก่หนุ่มนะฮะ ถ้ามันเป็นไก่หนุ่มถ้ามันหอบเนี่ย ไก่หนุ่มแบบเจ็ดแปดเดือนกำลังจะสู้กำลังจะเลี้ยงเนี่ยถ้ามันหอบหอบหอบมันเรื่องปกติห้านาทีมันก็หอบแล้วครับ สิบนาทีก็หอบแล้วครับบางทีอ่ะไม่ถึงยกนะไม่ถึงยกหอบก่อนนะครับเป็นเรื่องปกติแล้วก็ต้องเอาแดดไปกาดแดดบ้างออกกำลังกายค่อยๆขยับยกไปบ้างห้ายกห้านาทีต่อไปสิบนาทีสิบห้านาทีขยับไปเรื่อยๆนะครับ นะ นะถ้าหอบโดยปกตินะครับแต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะหอบโดยปกติ อ๋ออ๋อมันหอบมันหอบแต่มือใหม่ไม่รู้ไงครับนะ อ่าเผื่อมือใหม่ด้วยนะครับเผื่อน้องๆมือใหม่กำลังนะกำลังเริ่มอยากจะทำอยากจะเลี้ยงอยากจะชอบอ่ะเริ่มชอบเริ่มอยากทำอย่างเงี้ยลองทำดูนะครับ ลองทำดู นะแก้แบบนี้นะครับผมถ้าหอบโดยปกตินะฮะ ออกกำลังกายช่วยกาดแดดช่วยอย่ากาดเยอะนะฮะเอาพอหอมปากหอมคอนะฮะเอาพอนะเราก็จะมองรู้จะรู้อ่ะไก่มันร้อนแดดจะจะตายแดดอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ก็ต้อง นะไม่กากมันกาดมันนานนะครับแล้วก็ ถ้ามันเป็นลูกอายุหรือว่าเราซื้อมาเนี่ยมันก็ต้องอีกสงสัยในเรื่องนู้นอีกทีหนึ่งหรือ บางทีมัน เขาเรียกว่าหลอดลมมันอาจจะเล็กหรือ หรือหลอดลมมันอาจจะ หลอดลมอาจจะเล็กหรือหลอดลมมันอาจจะแย่อยู่ก็ได้นะครับ ต้องมียาขยายหลอดลมมาช่วยกินฉีดนะครับหรือคอมันอาจจะดอกอยู่ก็ได้ นะครับผมไก่คอดอกเหลือรูหายใจอยู่นิดเดียว เวลาไปตีก็หายใจไม่ทันหน้าดำเข้าดำเข้านะครับผมอันนั้นก็อีกอารมณ์หนึ่ง คำว่าหอบกับหน้าดำนี่คนละอย่างกัน นะฮะถ้าเป็นคอดอกเนี่ยส่วนมากจะหน้าดำหายใจไม่ออกไม่ได้ไม่ได้หอบไม่ได้อ้าปากห่อห่อห่อแบบนี้ นะฮะ จะหน้าดำไปเลยอยู่เฉยก็หน้าดำยังไม่โดนตีอะไรมากมายนะฮะอันนั้นไก่อาจจะเป็นคอดอกก็ได้ ไม่งั้นก็โดนก่อยทุบหลังว่าก็ว่าไปนะฮะ นะนี่คือ ไก่หอบนะฮะไก่หอบง่ายไก่เหนื่อยง่ายนะฮะ ต้อง เขาเรียกว่าต้องเอ่อ ใช้ประสบการณ์นะฮะในการประเมินนะฮะ ใช้ประสบการณ์ เหมือนเราเหมือนเราขับรถ เราจะเหยียบ เราอยากจะเหยียบลูกมะม่วงลูกนึงเนี้ยเรา นะเราวิ่งไปแล้วปุ๊บเราเหยียบได้ เราไม่เห็นล้อรถนะแต่เราเหยียบได้แต่ได้ว่าเรามีประสบการณ์แล้วนะฮะ เราจะหลบหลุมเราหลบได้นะฮะทั้งทั้งที่เราไม่เห็นล้อหน้ามันนะแต่เรารู้ว่าล้อหน้ามันอยู่ไหนรถกระบะนะรถเก๋งรถกระบะนี่แหละนะฮะแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์มันก็เห็นไงหลบหลุมก็หลบไปเห็นล้อหน้าอยู่ไงนะฮะเห็นว่ามันต้องหลบได้หลบนั่นหลบนี่แต่รถใหญ่เนี่ยมองไม่เห็นล้อแล้ว ตั้งสี่ล้อเรายังเดาถูกเลยว่าเนี่ยไม่ตกหลุมทุกล้อเลยอาจจะตกหลุมล้อหลังล้อนึงเราก็ว่าไปนะฮะ เราก็ยังรู้เลยว่าเราจะต้องตกหลุมนู่นนี่นั่นนะฮะ โอเคนะครับก็ เรียกว่า ใช้ประสบการณ์เอานะฮะแล้วก็ถ้ายังไม่ ประสบการณ์ยังน้อยก็ต้อง เรียนรู้แบบนี้แหละครับเรียนรู้จากดูจากดูคลิปผมบ้างดูคลิปคนอื่นบ้างนะฮะบางทีผมก็พูดไปตามที่ผมทำมาตามประสบการณ์ที่ผมมีมานะครับ ผมไม่ได้พูดเป็น แบบ เป็นแบบคนอื่นนะครับคำว่าไก่เนี่ย มันพูดได้หลายอย่างนะครับผม มันพูดได้หลายอย่าง มันใช้เทคนิคต่างกันนะฮะใช้เทคนิคต่างกัน นะ บางคนก็ ยกแรก ตีเป็นต่อยกสองมากาดน้ำนิดเดียวไม่ต้องกาดเยอะกาดแบบแห้งๆเพื่อจะมันตีเก็บเก็บเก็บคู่ต่อสู้ในยกสองเห็นไหมบางคนก็ใช้แบบนี้บางคนก็เอากาดแบบเดิมทุกยกนั่นแหละ นะเผื่อยกสองเพียบพร้ำมาจะได้อ่า ยืนระยะสู้เขาได้เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะครับแต่ได้ทุกวิธีนะครับจะแบบไหนก็ได้ยกสองจะเปียกเลยทั้งตัวก็ได้หรือจะแห้งก็ได้นะครับ